ทุ่มเทใส่เต็มขึ้นสุดลงสุดโคตรมันแบบนี้เอาใจเดอะบลูไปเลยครับสำหรับเปโดเนโตปีกโปรตุเกสที่ได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามในเกมถล่มเวสต์แฮม ห้าหนึ่ง แต่ก่อนเข้าเรื่องขอแนะนำ โฟร์ ทู จี Clinic ที่พร้อมจบปัญหาผมร่วงผมบางผมบางจากกรรมพันธุ์ให้คุณกลับมามั่นใจอีกครั้งด้วยผมที่หนาขึ้นและเปลี่ยนผมได้หลายทรงครับที่นี่ให้บริการปลูกผมอย่างครอบคลุมตอบโจทย์ปัญหาผมบางและศีรษะล้านอย่างถาวรไม่ต้องพักฟื้นผลลัพธ์เป็นธรรมชาติราคาจับต้องได้ดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญพิเศษสำหรับแฟนช่อง The Moment มีส่วนลดเพิ่มเติม ห้าพัน บาทถ้าสนใจผมปักพิกัดไว้ด้านล่างฝากด้วยนะครับ โฟร์ ทู จี Clinic คลินิกที่จะทำให้คุณกลับมามั่นใจเรื่องผมอีกครั้ง โดยแมตช์เมื่อคืนเนโต้ออกสตาร์ตตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้ายต่างจากเกมแรกกับคริสตัลพาเลสที่เจ้าตัวลงเล่นเป็นปีกขวาการเล่นได้หลายตำแหน่งตรงนี้แหละคืออีกหนึ่งจุดเด่นของเนโต้จะขวาจะซ้ายจะหน้าต่ำหรือกองหน้าจำเป็นทุกบทบาทในเกมรุกเขาเล่นได้หมดเรื่อง skill ทักษะความเร็วไม่เป็นรองใครอยู่แล้วโอเคคราวนี้ตัดภาพมาเกมที่ลอนดอนสเตเดียมผลงานจับต้องได้บน scoreboard คือเนโต้ซัดไปหนึ่งประตูพาทีมขึ้นนำ สองหนึ่ง ช่วงกลางครึ่งแรกอย่างไรก็ตามไฮไลท์ของเนโต้ไม่ได้มีแค่ประตูนั้นตรงกันข้ามแฟนบอลส่วนใหญ่กลับยกย่องพูดถึงความขยันทุ่มเทที่เจ้าตัวแสดงให้เห็นตลอด เก้าสิบ นาทีต่างหากใช่ครับภาพที่เด็กสิงห์เห็นทั้งเกมคือเปโดเนโต้โคตรฟิตวิ่งขึ้นลงไม่มีหมดแมตช์เมื่อคืนถ้าไม่ได้เป็นนักบอลแกคงเอาดีวิ่งมาราธอนไปแล้วอย่างช่วงท้ายสกอร์ขาดลอย ห้าหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องใส่เต็มก็ได้แต่เนโต้ก็ยังขยันช่วยเกมรับไล่สุดเส้นพลังงานล้นเหลือไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยยิ่งได้ประสานงานเล่นร่วมกับมาร์คคูคูเรย่านี่ต้องบอกว่าทั้งคู่เข้าขารู้ใจทำริมเส้นฝั่งซ้ายเชลซีแน่นปักคู่แข่งปั่นป่วนทั้งเกมอย่างเหตุการณ์ราวนาที สามสิบเจ็ด วันบิซาก้าทำเกมขึ้นมาทางริมเส้นโดยแบ็คขวาเวสต์แฮมขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งเสียบอลยากทว่าภาพต่อเนื่องเจอเนโต้ที่ลงมาช่วยเกมรับวิ่งชนไหล่ต่อไหล่ชนิดไอ้แมงมุมถึงกับล้มเสียท่าช็อตนี้เรียกเสียงเฮจากแฟนเชลซีได้ไม่น้อยนึกภาพจากตัวรุกด้านบนวิ่งลงมาช่วยแบ็คซ้ายสุดเส้นหลังนี่ต้องบอกว่าโคตรดีดโคตรขยันยังไม่พูดถึงลูกเปิดเตะมุมที่สิงห์บลูได้คอร์เนอร์เมื่อไหร่เนโต้เปิดเข้าไปได้ลุ้นตลอดโดยความทุ่มเทใส่เต็มโดดเด่นทะลุหน้าจอหลังจบเกมเปโดเนโต้จึงกลายเป็นชื่อแรกๆที่เด็กสิงห์เลือกหยิบยกมาพูดถึงครับบางบอกดีดขนาดนี้ใครก็ได้จับเนโต้ไปตรวจฉี่หน่อยอีกไม่น้อยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่มันทายาทเบอร์เจ็ดเอ็นโกโลกองเต้เวอร์ชั่นเกมรุกชัดๆตั้งแต่มิดฟิลด์ตัวรับชาวฝรั่งเศสโบกมือลาทีมไปเพิ่งได้เห็นนักเตะแปดปอดคนใหม่ก็เนโต้นี่แหละโอเคด้วยตำแหน่งวิธีการเล่นอาจต่างกันแต่เรื่องวิ่งหน้าตั้งจบเกมโดนแซวจับตรวจฉี่บ่อยๆเนโต้นี่ให้อารมณ์เหมือนกองเต้จริงๆนะเอาล่ะจากเกมเมื่อคืนคราวนี้ย้อนกลับมาดูเส้นทางระหว่างเปโดเนโต้กับเชลซีอีกครั้งจะว่าไปเนโต้ใช้เวลาไม่นานก็กลายเป็นนักเตะคนสำคัญที่ยิ่งเล่นยิ่งได้ใจเด็กสิงห์รวมถึงเอนโซมาเรสกาอย่างรวดเร็วครับถ้าจำกันได้หลังย้ายจากวูฟแฮมตันมาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อปีก่อนช่วงแรกเขายังเข้าเข้าออกออก สิบเอ็ด ตัวจริงบางเกมสลับลงไปเล่นกับบรรดาตัวสำรองผสมดาวรุ่งบางช่วงมีสถานะเป็น backup รอลงมาเปลี่ยนเกมท้ายครึ่งหลัง วันนั้นฟอร์มของเนโต้ยังขาดขาดเกินเกินต้องการเวลาจับจังหวะอีกหน่อย อย่างไรก็ตามหลังปรับตัวเข้ากับทีม เล่นได้ตามแผนตามแท็กติก จนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างผลงานจับต้องได้ ปีกทีมชาติโปรตุเกสก็ค่อยๆ แทรกตัวขึ้นมาอยู่ในไลน์อัพ สิบเอ็ด ตัวจริงของมาเรสกาสำหรับเนโต้เขาเริ่มฉายแววปล่อยของตั้งแต่ท้ายฤดูกาลก่อน ต่อเนื่องมาฟุตบอลสโมสรโลก ก่อนจะยึดตัวจริงลากยาวมาถึงพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่ เล่นไปเล่นมารู้ตัวอีกทีก็เริ่มกลายเป็นซีเนียร์สิงห์บลูแล้ว ส่วนในแง่ trophy ความสำเร็จตลอด สาม เดือนหลัง เนโต้กวาดแชมป์รัวๆทั้งยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์เนชั่นลีกกับทีมชาติ ก่อนจะกลับมาคว้าฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพกับต้นสังกัดอีกครั้ง เรียกว่าเป็นขาขึ้นของเจ้าตัวสุดๆฟังมาถึงตรงนี้อีกประเด็นน่าสนใจอยู่เบื้องหลังฟอร์มร้อนแรง และดูเหมือนเนโต้จะก้าวข้ามได้แล้ว คือเขาสลัดอาการบาดเจ็บ ลบภาพจำนักเตะกระดูกยุงสมัยอยู่วูฟแฮมตันได้อย่างน่าทึ่งครับสำหรับเนโต้ย้อนกลับไปช่วงค้าแข้งในถิ่นโมเลนิวสเตเดียม เจ้าตัวจัดเป็นนักเตะสายเปราะบาง เจ็บหนักและเจ็บบ่อยมากๆ ช่วงเวลา ห้า ปีกับวูฟ เนโต้เจ็บรัวๆทั้งหัวเข่ากล้ามเนื้อข้อเท้า และแฮมสตริง เมื่อนำอาการบาดเจ็บมารวมกัน เบ็ดเสร็จแล้วเจ้าตัวมีช่วงหายหน้าหายตาจากทีม เพราะอาการบาดเจ็บมากถึง ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด วันหรือเกือบ สอง ปีเต็มๆ บางซีซั่นลงเล่นทุกรายการไม่ถึง สิบห้า นัด สถิติเล่นเยอะสุดเกิดขึ้นตั้งแต่ฤดูกาลแรกกับทีมหมาป่าที่ สี่สิบสี่ แมตช์เรียกว่าแทบไม่มีช่วงลงสนามต่อเนื่อง ก่อนย้ายมาเชลซีจุดนี้คือเรื่องน่ากังวลสุดๆว่านักเตะจะย้ายมาเจ็บกลายเป็นดีลผอ.โรงพยาบาลหรือเปล่า ทว่าตัดภาพมาหลังสวมยูนิฟอร์มสิงห์บลู เรื่องน่าเหลือเชื่อคือแม้จะวิ่งเยอะใช้ร่างกายหนัก แต่ไทม์ไลน์หนึ่งปีกับเชลซี เปโดเนโต้กลับไม่เคยมีอาการบาดเจ็บเล่นงานเลยครับ เขาลงสนามให้สิงห์บลูไปกว่า ห้าสิบสาม นัดในช่วงเวลา สิบสอง เดือนแรก เมื่อไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน ได้ลงเล่นโชว์ฟอร์มต่อเนื่อง ผลงานความมั่นใจก็ดีขึ้นอย่างที่เห็นสำหรับเปโดเนโต้หากเจ้าตัวสลัดอาการบาดเจ็บได้ยาวๆ แล้วเล่นได้แบบเกมเมื่อคืนต่อเนื่อง ด้วยค่าตัวราว ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์ อายุ ยี่สิบห้า กำลังเริ่มเข้าสู่ช่วงพีค นี่คงเป็นอีกสุดยอดดีลโคตรคุ้มค่าของเชลซีเลยครับ